ครับสวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับวันนี้ เราก็เลย เอา YouTube มาใช้เกิดประโยชน์นั่นคือใช้หลวงพ่อเงินที่เรามีอยู่นะครับมา ไลฟ์นะครับบอกสอนเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความรู้ติดตัวไว้นะครับไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปเชื่อคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับมันไม่จบหรอกครับ10 คนก็10 เรื่องนะครับแต่ผมเรื่องเดียวนะครับเชื่อไม่เชื่อ จริงไม่จริงนะครับท่านต้องพิสูจน์เองนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราเคยนำพระชุดนี้ ไปให้กับอาจารย์ละออนะครับที่จังหวัดลพบุรีตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกใบรับรองมาเรียบร้อย แต่ด้วยว่า หลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เครื่องเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องไปดูในส่วนของว่า คนที่อธิบายเนี่ยเขาเข้าใจลึกซึ้งแค่ไหนนะครับไม่ใช่ว่า พระเราไปเช็คกับเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่นะครับผมบอกเลยนะครับในยุค 2440 นะครับคนที่เกิดทันพระชุดนี้ ตายหมดไปแล้วนะครับตายหมดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่อยู่เนี่ยคือคนที่ทะเลาะกันอยู่นะครับว่ามีไม่มีใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงนะครับผมบอกเลยนะยุค 2440 เนี่ย ถ้ามันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้เรานำพระ จอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับนำมาเผยแพร่นะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับจะได้คุยกันรู้เรื่องแล้วภาษาเดียวกันนะครับเราคุยภาษาไทยเราอธิบายเชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริงท่านจะต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะครับส่วนตัวของผมมีหน้าที่เผยแพร่นะครับเข้าเรื่องเลยนะครับ จอบหลวงพ่อเงินเนี่ย เป็นพิมพ์ที่ถือว่านิยมพอสมควรนะครับเพราะว่าเราอย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าการศึกษา ไม่มีวันจบสิ้นนะครับอยากให้ทุกคนมีความรู้เก่งชำนาญนะครับโดยเบื้องต้นหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านสร้างมายุคแรกในยุค 2440 นะครับ แล้วเอกลักษณ์ของจอบชุดนี้นะครับก็คือ แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับแต่ด้วยว่าเราหาแม่เหล็กไม่ติดมาดูดให้ท่านไม่ได้ก็เลยต้องเอาภาพนิ่งไปก่อนนะครับแล้วเคลื่อนไหวไปบางส่วนนะครับเราพยายามสอนให้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับโดยรวมแล้ว พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับเมื่อพิมพ์ที่หายากนะครับได้หลุดออกมา เอ่ยโฉมให้ทุกคนได้เห็นมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่ว่าเรานำเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังไม่รู้นะครับโดยปกติเนี่ยผมจะเน้นไปนะว่าใครจะเช่าก็ได้ไม่เช่าก็ได้แต่ด้วย วาจาที่เราเคยลั่นไปแล้วนะครับบอกเลยว่างานบุญปิดไปแล้วนะครับ ทำให้หลายคน ผิดพลาดหรือไม่ทันการหรือ ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจแต่ตอนนี้เราก็เริ่มเปิดประเด็นแล้วว่าใครที่อยากจะเรียนรู้กับเรายินดีบอกสอนนะครับใครอยากเช่าก็เดินทางมานะครับโดยที่ว่าเราจะไม่บังคับกันว่าการเปิดแบ่งเช่าเป็นแบบใดอย่างไรนะครับรายละเอียดเนี่ยถ้าเป็น FC รุ่นเก่าที่ว่า ติดตามกันมาก็จะรู้ราคากันดีนะครับแต่เราก็บอกแล้วว่า งานเราไม่รับงานบุญแต่เราจะรับเป็นปัจจัยนะครับเพื่อนะครับหาทุนทรัพย์ของเรานะครับทำโปรเจกต์ให้แล้วเสร็จนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับมีทั้งสวยและไม่สวยนะครับจะเรียนรู้อะไร ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะครับ จะได้รู้ว่า มีพิมพ์อะไรบ้างอย่างไรจริงๆแล้วมีทั้งหมด3พิมพ์ด้วยกัน เพราะเราก็บอกว่าเอาพิมพ์หลักๆมีแข้งตรงแข้งติดนะครับ ครับผมก็อย่างที่ผมได้พยายามสอนนะครับว่าการดูจอบหลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเงินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย บอกตรงๆเลยนะ หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพิมพ์หล่อโบราณนะครับแล้วหล่อเป็นช่อแล้วมาตัดนะครับไม่ใช่นะครับหล่อทีละองค์นะครับไม่ใช่นะครับโดยเบื้องต้นเราได้ทำการขึ้นกล้องด้วยกล้อง 1600X นะครับกล้อง 1600X เนี่ยสามารถขยายจอบหลวงพ่อเงินนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีมิตินะครับหลายท่านก็บอกว่านู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับก็เลย นำสื่อมาคุยกันนะครับว่าจอบหลวงพ่อเงินเนี่ยการหล่อโบราณสมัยก่อนน่ะท่านลองวิเคราะห์พิจารณาตามนะครับเห็นไหมครับ การหล่อโบราณเนี่ยมันจะต้องเห็นอะไรนะครับการยุบยับย่นแตกนะครับมันจะมีอยู่ในองค์พระทุกองค์นะครับทุกองค์นะครับไม่ใช่จะต้องเป็นผิวตึงเสมอไปนะครับการที่ผิวเสมอตรงไปอะไรเงี้ยผมบอกเลยนะครับว่าผิวตึงโอกาสที่จะเก๊สูงนะครับเก๊สูงเพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระล่อนนะครับล่อนหมายถึงว่าทำให้เร็วขึ้นนะครับมีขนาดที่เท่ากันนะครับแต่ของเราเนี่ยใต้ฐานเนี่ยจะมีรอยตัดทั้งหมดนะครับหรือใต้ก้น หลวงพ่อเงินนะครับจอบชุดนี้นะครับมันจะมีรอยตัดนะครับแล้วก็รอยตะไบรอยเจียนะครับก็เดี๋ยวเราจะขยับให้ดูครับท่านจะเห็นอะไรหนึ่งการเซตตัวการแตกตัวนะครับแล้วก็พวกตะไคร่เสมาสีเขียวนะครับ โดยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูส่วนตรงนี้นะครับให้ชัดขึ้น นี่ครับท่านจะเห็นว่าพวกคราบสนิมต่างๆเนี่ยยังเห็นอยู่นะครับยังเห็นอยู่นะครับทองก็ยังเห็นถ้ามีกระแสทองคำนะครับกระแสทองคำกระแสเงินทองนาคก็จะอยู่ในองค์พระนะครับตะไคร่เสมานะครับคราบน้ำทองนะก็เราก็จะเห็นนะครับ และส่วนเรื่อง ความคมชัดเนี่ยเราเน้นไปที่ทางรักแร้เลยเพราะเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุดนะครับเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุดเพราะว่าจุดนี้ลึกนะครับเมื่อมันเกิดลึกนะครับเราก็จะเห็นคราบไข่ต่างๆอยู่ในซอกนะครับเก๊มันไม่ทำหรอกครับเพราะว่าทำยากนะครับเราจะบอกไอ้ส่วนตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะไปดูในส่วนของ ที่เขาเรียกว่าแข้งติดแข้งชิดแข้งอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้จะเรียกว่าแข้งกระดกนะครับ จุดนี้มันจะกระดกขึ้นนะครับ กระดกขึ้น ถ้าเป็นแข้งติดมันจะเรียบชนนะครับ เบื้องต้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์นิ้วกระดกนะครับ ก็ถือเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งนะครับ ไม่ได้จัดว่าเป็นพิมพ์ที่ไม่ได้เล่นหา พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เล่นหากันนะครับ แล้วเราก็จะบอกว่าวิธีการดูนะครับ ท่านก็จะเห็นการเซ็ตตัวการแตกการยับการย่น เพราะเป็นจอบที่หล่อด้วยไฟนะครับ หลอมแล้วเทเข้าเบ้า แล้วออกมาเป็นช่อ แล้วจึงนำมาตัดนะครับ เป็นองค์ๆโดยมีรอยตะไบที่ก้นก็ดีนะครับ เป็นรอยหยาบบ้างก็มี ละเอียดบ้างก็มีนะครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นของเราคือเราอยากให้ศึกษาเนื้อนะครับ ถ้าเนื้อดีนะ พิมพ์ถูก โอกาสที่จะเป็นพระแท้เนี่ยสูงนะครับ ไม่ใช่ว่าพูดอยู่คนเดียวว่าแท้อย่างนั้น เก๊อย่างนี้ ใช่แบบนั้น ใช่แบบนี้ ผิดหลักครับ เราอยากให้ทุกคนเปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็เราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็คือด้านหลังนะครับ ท่านก็จะเห็นมีเงินทองนาคเนี่ย คือกระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ ของเก๊มันจะเป็นทองเหลืองนะครับ แต่อันเนี้ยนอกจากแม่เหล็กดูดติดแล้วไม่มีคราบสนิมเหล็กเลยนะครับ แต่แม่เหล็กดูดติดนะครับ อันนี้แม่เหล็กดูดติดแน่นอนนะครับ แล้วเป็นพระที่แท้นะครับ โดยมีผู้เชี่ยวชาญสองท่านนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คือท่านอาจารย์ธวัช เข็มคุดนะครับ แล้วก็อาจารย์ละออนะครับ เข้าเครื่องสแกนไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครจะเชื่อเครื่องหรือไม่เชื่อเครื่อง หรือจะเชื่อคนไม่เชื่อคน อันนี้มันสุดแล้วแต่นะครับ ผมมีหน้าที่เผยแพร่นะครับ ครับผมอย่างที่บอกอะว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับ การที่เราเข้าใจเนี่ยเราจะต้องมาคอยบอกสอนนะครับ เนื้อพิมพ์ทรงนะครับ ไข่ปลาล้อมรอบ มีปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน เพราะว่าจอบแข้งตรงแข้งติดแข้งกระดกสามพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่เล่นหากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางชมรมนะครับ สมาคมนะครับเขาก็เล่นพระแบบนี้นะครับ โดยโลหะที่ว่าเนี่ยผมจะเน้นไปทางโลหะ เพราะโลหะสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเราพยายามสอนว่าโลหะยุคนั้นนะครับ ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ แล้วผลการตรวจทางวิเคราะห์ด้วยเครื่องสแกนนะครับ เราได้ผลบวกนะครับ นั่นแสดงว่าเราโชคดีที่ว่าเรามีพระที่ถึงยุคนะครับ ในยุคของหลวงปู่นะครับ หรือหลวงพ่อเงินยุค 2440 นะ เป็นต้นมานะครับ โดยมีช่างรอนะครับ เป็นผู้รอผู้แกะแม่พิมพ์ ถวายหลวงปู่แล้วนำการมาเทรอนะครับ แล้วก็ มาจำหน่ายเพื่อสร้างนะครับกุฏิบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวัดนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นที่มาที่ไปในการสร้างพระชุดนี้นะครับนอกเหนือจากตรงนี้นะครับก็ยังมีอีกหลากหลายพิมพ์นะครับอยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ว่าไปฟังคนนี้พูดอย่างหนึ่งคนนี้พูดอย่างหนึ่งผมบอกเลยนะครับ10 คน 10 เรื่อง 10 อย่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเนี่ยขอให้ท่านจดจำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงหรือรายละเอียดนะครับต้องดูให้ได้นะครับสึกแบบธรรมชาตินะครับสวยต้องสวยแบบว่าสวยจริงๆไม่ใช่สวยแบบ ล่อนแบบนางฟ้าอะไรอย่างนั้นมันคือเป็นพระที่โอกาสเก๊มันจะสูงครับเพราะพระในยุคนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะออกมา 100% นะครับเพราะมันเป็นงานเทรอนะครับไม่ใช่งานร่อนงานฉีดนะครับมันจะสวยวิ่งนะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาดูพระนะครับท่านต้องฟังหูไว้หูนะครับเพื่อเป็นองค์ประกอบในการศึกษาพระนะครับโดยเฉพาะโลหะเนี่ยการหล่อเนี่ยมันจบที่งานหล่องานหล่อเนี่ยเป็นพระที่ศิลปะดูง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่งานปั๊มถ้างานปั๊มออกมานี่ตรงกันหมดเท่ากันหมดนะครับอย่างหูหรือจอพระเงินเนี่ยจะเบี้ยวนะครับซะส่วนใหญ่เพราะเป็นการหล่อแล้วเทลงไปในเบ้านะครับก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องรอยผดนะครับหรือ บางองค์ไม่เต็มนะครับหรือฟองอากาศมันจะมีอยู่ในองค์พระเนี่ยคือหลักการในการดูพระพิจารณาพระโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินจอหลวงพ่อเงินหรือโลหะต่างๆที่เราพยายามบอกสอนกันนะครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเป็นประโยชน์นะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจในเรื่องการดูพระมากกว่าการพาณิชย์หรือการซื้อขายเกิดขึ้นโดยที่เขากำหนดว่าจอบหลวงพ่อเงินเนี่ยเล่นกันประมาณองค์หนึ่งเกือบล้านหรือมากกว่าล้านก็น่าเสียดายนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีเงินนะครับแต่ไม่มีความรู้นะครับเอาเงินไปซื้อความรู้แล้วมาวัดใจทีสุดท้ายเป็นไงครับโดนเก๊นะครับพอเก๊ปุ๊บก็จะโวยวายบ้างนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น การศึกษาเนี่ยเราเน้น มากที่สุดเลยเพราะว่าเราถือว่าเราไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่เราให้ประโยชน์อะไรไปแล้วท่านได้อะไรเนี่ยคือสิ่งที่เราบอกท่านนะครับเพื่อให้ท่านได้มีความรู้นะครับจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของนะครับพวกมิจฉาชีพนะครับที่ทำธุรกิจโดยตรงนะครับผมเองอ่ะก็โดนด่าเยอะแต่ก็ทำใจได้เพราะผมไม่ได้ยินนะครับถ้าผมได้ยินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าได้ยินผมก็ไม่เจ็บอีกเพราะเขาไม่ได้มาต่อยผมนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ว่าเราเนี่ยจะบอกสอนท่านนะครับในลักษณะเชิงวิชาการนะครับผมเองก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถได้มีความรู้อะไรมากมายหรอกครับเพียงแต่ว่าเรามีพระเยอะเมื่อเรามีพระเยอะเนี่ยเราก็มาศึกษาพระเราก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปศึกษาจากพระจากท่านอื่นนะครับแล้วเอามาองค์ประกอบนะครับหรือหลายๆท่านรวมหัวกันหรือมาพูดคุยกันเพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับการดูพระนะครับและสุดท้ายมันจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้อะไรนะครับ